ก็ดีขึ้นมากอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปเป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วตาฝ้าฟางหมองไม่ค่อยเห็นรับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะตาฟ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับตาก็สว่างดีแล้วครับไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับคุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามมวตาเป็นฝ้ากองแรกเนี่ยฝ้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่า หลอดไฟมนันเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ยปราม่นใจมากเลยเป็นต้อกระจกค่ะเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกคือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะฟันเดียว วันเดียวเช้าสองเย็นสองพอตกเย็นมาตาก็แห้งก็ดีดีมาจากนั้นยังไปบอกน้องเลยว่าดีขึ้นนะเขาบอกดีขึ้นกปสั่งสิอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้างดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่นอ๋คอค่ะน้อตาก็ไม่ไหลอ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันนะคะที่สัมผัสได้ประมาณหกเจ็ดวันเ<ค>น,นี่ยคนท่าบางคนนี้เขายังนอนเละหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโมเป็นตัวแทนเป็นหน้า เราห่วงสุขภาพไว้ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนเรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไหร่กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาความแสบตารู้สึกว่าจะลดลงลดลงมากความผ้ามัวของสายตานี่ก็ดีขึ้นมองชัดเจนค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว hmm. ่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าและตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีอยแล้วก็จ,กจัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุ๊กะคะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะใครที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่นะคะก็จะเห็นว่าบุ๊กเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะดีคอนแทคดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตานตาตหล วุ้นในตาเสื่อมเจ้ประสาทตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ จากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่พวกลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเครื่องตาน้าตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเพียงแค่2เม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงอาการแสบเครื่องหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองจะขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงแล้วพวกเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะัวจริงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะดีคอนแทคค่อนข้างดังดังมากๆนะคะแล้ว เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สาหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาข้ามัวแสบเบือนคันตานตาไหลแล้วการฟื้นฟูค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคาโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์คายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูด,ดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอกตอหินต้อกระจกจอประสาทต,ตาเสือ่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัว สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค